อ๋อสวัสดีครับทุกคนทุกท่านผมช่องบ่าวโพนทองคนเอ็ด วันนี้ผมก็เดินทางมาที่อำเภอนาดุลนะแต่ไม่ได้ไป ที่พระธาตุนาดุลผมมา ไอมากู กูสัตรัตน์ ทุกท่าน นะที่อยู่ข้างหน้า กูสัตรัตน์ตั้งอยู่บ้าน กูโนนเมือง ตำบลเอ่ย กู สัตรัตน์ อำเภอนาดุล จังหวัดมหาสารคามจำปาสักที่ตั้งอยู่ตำบลกู่สัตรัตน์ อำเภอนาดุล ประวัติหน่อยๆนะ เนี่ยอยู่ข้างนอกอำเภอนาดุล ข้างหลังน่าจะเป็นวัดด้วย ก็เลยอ่านให้คุณได้ฟังนิดๆหน่อยๆประวัติก็ไม่ค่อยด้วยมากนะก็ผ่านมาก็สนใจก็เลยเออ มาทำคลิปให้ทุกคนได้ชมกันก็กู่สัตรัตน์นี่ ก็ออกจากนาดุลมาประมาณสี่จากอำเภอนาดุลมาประมาณสี่กิโลก็ย้อนสองย้อนสอน สร้างทศวรรษที่ผมอ่านให้ฟัง พระเจ้าวรมันราชันราชันที่เจ็ด ทศวรรษที่เจ็ดพันเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยห้าเจ็ดร้อยห้าสิบปี มันย้อนแสง ก็เป็นเก่าเมืองเก่าโบราณนะอันของขอมนะ นะครับ ที่ก็จะใช้น้ำนี้แหละใช้ในการ ไอ้ที่ว่าลงไอ้สวย ศิวดึงสีอะไรนะ ก็จะเป็นน้ำนี้แหละแล้วเป็นสลาแรงทั้งนั้นเลย นะ แต่ห้ามโดมห้ามบินนะคุณ ก่อนจะบินโดมต้องมาขออนุญาตก่อน ไม่ขออนุญาตก็ผิดกฎหมาย ใช่ไหม ชมถ่ายรอบๆบริเวณให้คนได้ชมกัน ก็ข้อมูลก็อย่างว่าแหละก็ยุคของขอมอ่ะ นั่น แต่ว่าเพียงแค่ว่ามันก็ยังสมบูรณ์ไงก็สร้างนิดๆหน่อยๆอยู่นิดๆหน่อยๆนะก็ไม่มาก ก็เลยสนใจก็ โอเคเป็น ข้างหลังก็จะเป็นวัด เดี๋ยวพาชมข้างใน กลางคืนมาก็จะเปิดไฟก็น่าจะสวยเห็นว่าแหละแต่ศิลาแรงนี่ยังสมบูรณ์นะ ก็ไม่มีศิลาแรงก็ผสมผสานกันอยู่ไม่มีตัวไม่มีอันใหม่ อันใหม่ที่ทำที่ประตูทางเข้าแดงๆเนี่ย ที่กันศิลาแรงพัง เนี่ย สร้างแบบ อโลคยาศาสตร์ มันกระทั่งศรีสะเกษเนี่ย ศิลาแรงกันหมด ก็ไม่ต่างกันนะนะไม่พาเข้ามาชมกันแต่ถ้ามันมีอีกตรงหนึ่งที่น่าจะ ไปถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมกัน อ่ะเป็นศิลาแดงไงตรงนั้นจุดนี้น่าจะเป็นที่สีบดึงนะเนี่ย ที่จะห้องเป็นสีบดึงอ่ะตรงจุดนี้ เนี่ยที่เป็นห้องสีบดึงก่อนเข้าไปตัวปราสาท ก่อนที่เราจะเข้าไปที่ปราสาทตัวปราสาทนั้นนะเนี่ยข้างในเนี่ย ของศาสตร์ไอ้ที่ว่าศาสตร์ก็เหมือนกันทุกที่ท่าน ของขอมนั้นยุคของขอมจะสร้างจะสร้างคล้ายๆกันนะช่วงนั้นขอมเอายุครุ่งเรืองรุ่งเรืองอยู่ด้วยตอนนั้นช่วงนั้น เป็นไง ข้างหลังนี้จะเป็นวัดด้วย ชื่อวัดอะไรก็ไม่รู้ อาจจะวัด วัดกู่สัตตรัตน์หรือเปล่า <laughs> เดาเอานะ ข้างบนนั้นจะมีอะไรให้ดูหรือเปล่าบนศาลาป่ะคนข้างวัดนี่จะเป็นวัด นะ นี่ก็เป็นอะไรไม่เห็นหินลงหินเก่า รูปปั้นม้าอะไรเต็มไปหมดเลย น่าจะเป็นจุดในสักแห่งหนึ่งตรงเนี้ย เป็นพิพิธภัณฑ์หรือเปล่าท่าน ข้างบนนี้ที่เก็บพิพิธภัณฑ์หรือเปล่าไม่น่าใช่นะ นี่เก็บพิพิธภัณฑ์อะไรเป็นแบบนี้ นะ คงจะไม่ใช่ นี่เป็นศาลาเก่าหรือเปล่า น่าเป็นศาลาเก่านะ มันเปิดไหม เป็นพิพิธภัณฑ์ดูหรือเปล่า ก็ไม่น่าใช่นะ ข้างในก็มีอะไร นั่น มา พาเดิน ดูรอบๆท่านเดินดูให้ หมดมาแล้ว ไม่ได้เสียเที่ยว ผมจะพาเดินไปดูที่ พิพิธภัณฑ์เดี๋ยวผมตัดคลิปก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ ขอบจับดอกพอก่อนขอถ่ายสิ
ครับ เข้าไปข้างในได้เลยครับ
อืม
ไปชมด้านในได้เลย
อันนี้เดี๋ยวขุดได้พอนี่
นะครับได้ยุคกู้เฮาเลยนะ
โอ้นี่วะดิ
ครับ
อืม
ไม่ค่อยได้ชัดได้หลายอู่หลายหลายอย่างเขามาในห้องจะได้เห็นหลายอย่าง
อืม โอ้นี่วะดิ
เนี่ย เป็นกรมศิลป์เป็นเมื่อบูรณะการ
เขาขุดได้ตรงไหนพอนี่
ไม่ได้กู้ห้องเลยนะครับ
ขุดได้อยู่ในกู่เลย
เพราะว่าเขามาบูรณะ
กระบวนนะ
มาบูรณะใหม่
อ๋อ
ว่าต้องเอารื้อรื้อออกทั้งหมดอ่ะแล้วก็ขอ
อืม
ขุด
ที่อยู่ในกู่เลยใช่ไหม
นะครับ
อยู่ในกู่เลยใช่ไหม
ในกู่เลยครับ
อืม ห้ามสัมผัส
อยู่ใน อยู่ในเขตกำแพงแก้วกู่นั้นแล้ว
นี่เขาเรียกอะไรนี่ไอเทวา
เขาเรียกว่าพระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
อวโลกิเตศวร
อาโรจีสวนโอ
ประทับ้ยืนสี่กร
สี่กร
ในศิลในยุคของศิลปะของขอม
ของของ
ยุคของขอม
ก็พันกว่าปี
พันกว่าปีก่อนพุทธศาสนาเรา
พุทธศาสนาที่แต่ก่อนนั้นของนับถืออะไรของบาเยนบาเยนเขาเรียก
เขาเรียกแบบบายนนั่นแหละ
บาเยนนะเนาะ ก่อนจะมาเป็นใน ศาสนาของเรา
ครับมันเป็นลัทธิมหายาน
ตัวที่มหายานโอ้
ในยุคนั้น
สวยเลยทุกคนทุกท่านเห็นไหม นี่พ่อ <laughs> แค่ไม่เป็นไอ้นั้นนี่เลยแล้วข้างหลังเหรอพ่อ
ครับ
อันนี้
ก็ก็ก็นี่กู่ของเรา
กุเหมือนกัน
ตัวตัวนี้อยู่ในปางกู่ครับแล้วมันเป็นพระนาคปก
อื
มันเป็นองค์จำลองถ้าของจริงจะอยู่ที่บ้านวัดจันทร์
ม จันแล้วเอาไปนู่นแล้วแต่แต่นี่แต่นี่ใช่
ตัวนี้เป็นอยู่ในเขตเมืองนครจำปาสี
ปาสีจำปาตรงนี้จำปาสีใช่ไหมเขาเรียก
ครับจำปาสี
เขาเรียกอ๋อ
ชาวบ้านเขาเอาเอามาให้
เอามาให้โอ้นี่เหมือนกัน
อันนี้ก็จำลององค์จำลอง
นี่จำลองเหมือนกัน
ครับก็อยู่ใน
แต่ไม่มีองค์นี้ไม่ได้จำลอง อันนี้
ไม่ได้จำลอง
อันนี้ของแท้เป็นหน้าปก
ไม่น่ากลัวพยายามดูเนื้อหิน
อืม
อันนั้นเป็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 นรุ่นของจำลอง
อืมใช่ ใช่โอ้นี่ไงหินต่างกันเลยนะก็แข็งแข็งไว้ข้างนอก
มันเป็นหินทราย
อ๋อ
ของจริง
โอ้สวยดีนะเนี่ย
มันเป็นศิลปะของขอม
ใช่ เขาเก่งนะไอ้ของของแท้ไหมพ่อนี่
แท้ครับแท้
ไม่ไม่จำลองนะ
ไม่ได้จำลอง
โอ้นี่สมบูรณ์แบบเลย
ปีบูรณะผมก็อยู่นี่ที่ที่ กรมศิลป์เขาจะมาเอาไปพวกผมก็ไม่ให้ไปชุมชนเขาไม่ให้ไป
เขาไม่ให้
ครับ
โอ
เพราะว่าเอาไปเอาไปเยอะเอาไป
้ เขาบูรณะปีไหนพ่อ
ไหนครับ
เขาบูรณะที่นี่ปีไหนปีสี่ห้าที่ได้ของเก่าของโบราณนะนะ
ปีสี่ห้า ครับครับแล้วก็ของตรงนี้ขึ้นมา
แต่ก่อนนั้นไอ้ ไอ้กูกูสัตรัตน์เนี่ยยังยังไม่ยังยังไม่มีใครมาบูรณะใช่ไหม
ยังครับเพราะว่าแค่แค่เป็นเป็นเทวสถานอะที่ที่ที่พระเจ้ากำลังจัดให้สร้างในยุคนั้นเฉยๆเพื่อจะเอา
เทวสถาน อืม อื ม
พวกพระพุทธเทวรูปเข้าไปเพื่อได้เคารพกราบไหว้
อื
คือคือในยุคนั้นในการสร้าง
ม คือสร้างสร้างแบบอโรคอโรคยาศาสตร์
นี่แหละครับเป็นอโลคยาศาสตร์
อ่าอ่าอ่าเพราะว่าของของส่วนมาก จะเป็นลักษณะของออโรคอโรคอโรคยาศาสตร์
เป็นอโลคยาศาสตร์ทั้งหมดเลยครับ
ใช่เป็นรักษาลูก
เป็นเป็นที่รักษาโรค
เออเป็นโรงพยาบาลง่ายเพราะว่าเธอเปรียบว่าเป็นโรงพยาบาลของเราสมัยนี้
ใช่ ทุกวันนี้ว่าเป็นโรงพยาบาลดีกว่า
เออใช่เป็นโรงพยาบาล
อโลคยาศาสตร์ก็ก็คือโรคนะครับ
ใช่ใช่ใช่รักษาลูกโอ้นี่
ยุคนั้นเขาก็จะพึ่งจะพึ่งพาตรงนี้โดยรักษาทางไสยศาสตร์
อืม อ่าใช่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 เหมือนพ่อว่าเนี่ยรักษาแบบอันนั้น
ไสยศาสตร์ แบบไสยศาสตร์กับกับกับอะไรล่ะ
ไสยศาสตร์ อืม
สมุนไพร
อ่าใช่แล้วนี่แหละพ่อ
อันนี้หลังหลังมันอีกเป็นตามนักโบราณคดีเขา เขาได้สันนิษฐานว่า เป็นสถูปของพระมหากัสสปะ เป็นผู้ติดตามพระพุทธเจ้า แต่ก็อยู่ในเขตเมืองนครจำปาสี
อันนี้ อันนี้ของเทไหม
อันของแท้ที่มันมันซ่อมแล้วมันดูไม่สวย
อ๋อดูไม่สวย
ก็เลยจำลองรูปรูปตรงนี้ขึ้นมา
เอาจำลองมาอ๋อนี่คือจำลองมา
ส่วนพระบรมอะไรต่างๆก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดไม่ได้เอาไปไหน
อ๋อพระหลวงสาสีกธาตุและสีกธาตุก็อยู่นี่หมด
เขาจะในนี้ครับแค่แค่เป็นเป็นเป็นรูปร่างของสถูปเฉยๆที่จำลองขึ้นมา
อยู่ในนี้หมด แค่เป็นแค่พระ โอ้เอามาจำลองจำลองขึ้นมา อืม พ่อไปดูข้างในดิ
ครับอีกอีกห้องหนึ่งครับอีกห้องหนึ่งแล้วก็เดินแล้วก็เลี้ยวขวาเลยครับเลี้ยวขวาเลย
อืม อืม
เลี้ยวขวาด้านนี้ครับด้านนี้
อืม อ๋อ มีขวาย <laughs> โอ้
อันนั้นตรง
อ๋อ
ส่วนห้องนี้ก็จะเป็น ตู้ตู้กลางนี้จะเป็นพระพิมพ์ดินเผาของพระธาตุนาดูนปีสองพันร้อยยี่สิบสองครับ
โอ
ของพระธาตุนาดูน้
นี่นะ
ใช่ครับของจริง
โอ้ของจริงหมดเลย
ของจริง ได้ไปดูกับของจำลองเขาขึ้นมาใหม่เดี๋ยวนี้มันโอ้เยอะแยะไปหมดเต็มตลาดแล้ว
อืม
ของจริงๆไม่เหลือหรอก
ของจริงนะนะเนี่ย
ของจริงของจริง
โอ้ยของจริงหมดเลยมันก็ใช่ใช่ไหม
อันนี้ส่วนตู้ตู้รอบข้างข้างห้องนี้ก็จะเป็น ของกู่สัตลักษณ์เราทั้งหมด
กูสัตรัต
ครับ
อืม
มันมีทะเบียนมีประวัติอยู่ว่าได้วันไหนวันไหน เนี่ยก็ปีก็ปีสี่ห้าอยู่แล้วเขาเขามาบูรณะ
ปีสี่ห้ากระบวนนะปีสี่ห้า
เขาเขา
อันนี้คืออะไรพระโพธิสัตว์
ทำทะเบียนไว้ ครับเป็นทุกนั่นเป็นพระโพธิสัตว์ทั้งหมดนั่นแหละ
ไม่ใช่ ปานขี่คุดเนี่ยเนาะ
อืม
ขี่คุดขี่ควาย
นะครับพระยมนะอันนั้นเป็นพระยมทรงกระบือ
อันขี่ ทรงกระบือ
อืมอันนี้เป็นพระโพธิสัตว์พระเจ้าราปานีทรงคด
อืม ทรงคด โอ้ คุดทำไมทำได้สวยจริงอ่ะ
ได้ครับ
คุดทำได้สวยมากเลย
โอ้กับภูมิผมก็ยอมกับศิลปะในยุคนั้นเนี่ยถือว่าเก่งมากเลยแหละ
อืม แกะแกะได้สวยแกะจากหินแท้ๆนี่
ครับหินทรายขาว
ใช่ นั่นล่ะก็นี่เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้อะไร
หาดูยากแล้วไม่มีเลยล่ะ อันนี้ก็อยู่ในกู่เราทั้งหมดเลย เป็นเป็นเป็นพระโพธิสัตว์ของเราสี่ใจสวนประทับนั่งสี่กรอันนั้น
ประทับนั่ง
ห้องแรกเป็นการประทับยืน
อืมอันนี้นั่ง
อะไรครับประทับนั่ง
อืมอันนี้เป็นนั่งนะทุกท่าน คุณพ่อเขา เป็น
อันนั้นเป็นนั่ง อันนั้นเป็นเป็นพระนาคปกปางสมาธิ
อืม ปางหน้าปกปางสมาธิ
นั่งเป็นปกมาก
อืม นู่นก็ใช่
ใช่ครับอยู่ในกู่ของเราทั้งหมด
อืม อันนี้เขาเรียกอะไรพ่อ
ไอ้นี่ผมผมไม่
มันเป็น
ก็จำชื่อไม่ได้ มันไม่น่าจะเป็น
เป็นตรงหน้าทางเข้าประตูหรือเปล่า
มันเป็นหน้าปกนี่แหละก็เป็นพระเหมือนกันแต่มันมีชื่ออยู่ต่างหากก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดเสียนเหมือนกันนั่นเลย
เจ็ดเสียนเลย ก็นี่เห็นกันนี่นี่คือเนี่ย นี่หัก
หากนี้เป็นเป็นของอีกต่างหาก
ต่างหาก
ไม่เกี่ยวกับกับองค์นี้
แต่ท่อนท่อนล่างไม่ไม่เห็นใช่ไหม
เป็นชิ้นส่วนแค่ไหน
อันนี้คือพวกเงินต่างๆอันนี้คล้ายๆกัน
อันนี้ของ
อืม
เป็น
เป็นปางสำริด
เป็นตา
อืม นี่คือ พระเครื่อง
เป็นพระพิมพ์เขาเรียกว่าพระพิมพ์
พระพิมพ์พระพิมพ์พระพิมพ์ของต่างๆอืมใช่ใช่อันนี้เป็นพระพิมพ์ต่างๆ
ถ้าเป็นพระเครื่องก็เป็นเหรียญ หลวงปู่แหวนหลวงปู่ทวด
ยุคของไอ้ ของขอมเลยแหละ
ครับยุคยุคเดียวกัน
เพื่อ ใช่ของนาดุลหรอไป
ครับของ
ยุคของนาดุลเลยนี่เป็นพระ
ยุคของงาน
เป็นพระแผงต่าง
เพราะว่าในในช่วงของช่างเราก็มีคนศรัทธา
ๆอืม
กับหลวงพ่อดู
อ่า เนี่ย เป็นพระเครื่องยุคต่างๆนะ
เป็นพระพิมพ์ดินเผา
ที่หาที่หาดูได้ยากแล้วนะนี่ไม่มีแล้วนะ
ไม่มี
นี่
ถ้าจะไปดูที่พระธาตุจริงๆขอนแก่นก็จะไม่ไม่ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงหรือหรือหรือจำลอง
จะมากหรือเปล่าใช่นี่ได้ได้ได้จากที่เดียวกันไหมเนี่ย
ไหนครับพระธาตุนาดูนนี่ตรงนี้ตรงสะพานเนี่ย
โอ้อ๋อพระธาตุนาดู
ออมสินนี่มา มา
อืม
จัดแสดงให้
อืม
นี่เป็นเครื่องใช้ของในยุคนั้นเนี่ยจะเป็น พวกเครื่องปั้นดินเผา
เครื่องปั้นดินเผา อืม ห้องต่อไปบอกครับ
ห้องต่อไปก็เป็น ห้องที่
อีกห้องหนึ่งใช่ไหม
ห้อง
ห้องสุดท้าย
เป็นเครื่องปั้นดินเผา
อ๋อเครื่องปั้นดิน
ที่ใช้ในยุคนั้น
อืม
ชื่อว่า
โอ้
ภาชนะดินเผา
ภาชนะดินเผา มาตรการเนาะ ว่าเก็บไว้
เศษภาชนะเครื่องปั้นดินเผาของ
เป็นสมัยโบราณ
ของยุคนั้น
เป็นสมัยใช้นะสมัยโบราณใช้ อืม สุดยอดเลย ไม่มาไม่รู้